สวัสดีค่ะพบกับส้มอีกแล้วนะคะ Beauty by Orangina ค่ะ วันนี้นะคะส้มก็จะเอานี่เลยค่ะหวีนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหวีแต่ละแบบอะค่ะเขาก็ถูกออกแบบมาให้ใช้งานต่างกันนั่นเองนะคะ แล้วก็สภาพผมก็ต่างกันด้วยนะคะ แต่ว่าแต่ละอันจะใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบจ้า เริ่มจากหวีแบบแรกเลยนะคะก็คือหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นหวีไม้นะคะ ทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยหวีแบบนี้นะคะเขาก็จะมีไม้หลากหลายแบบนะคะ เอามาทำเป็นหวี แต่ว่าอันนี้ของส้มจะเป็นอินทนินนะคะ ซึ่งข้อดีของการใช้หวีที่เป็นไม้แบบนี้เนี่ยมันจะช่วยนวดหนังศีรษะค่ะ แล้วก็มันจะไปกระตุ้นให้หนังศีรษะค่ะ ผลิตน้ำมันธรรมชาติออกมานั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ผมของเราอะค่ะ สุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้นวดศีรษะไปในตัวด้วยนะคะ พอเราหวีไปเรื่อยๆนะคะ มันจะช่วยลดการเกิดไฟฟ้าสถิตของเส้นผมนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นการกระตุ้นการเกิดเส้นผมขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะสำหรับหวีแบบนี้นะคะ สามารถที่จะใช้เป็น everyday ได้เลยนะคะ ก็คือใช้เป็นหวีปกติทุกวันได้เลยนะคะ เหมาะกับทุกสภาพความยาวผมด้วยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหวีซี่แบบนี้นั่นเองนะคะ ก็สังเกตว่าอันนี้นะคะมันจะมีทั้งแบบเป็นซี่ที่ถี่มากๆ แล้วก็ที่ถี่กลางๆนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ หวีลักษณะแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่คุณผู้ชายจะใช้กันเยอะเนาะ เพราะว่าจะเอาไว้แบบว่าคอยเซ็ตผมให้มันตั้งขึ้นเวลาสมมติว่าใส่เจลใส่มูสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ด้านที่มันเป็นแบบซี่หวีอย่างเงี้ยค่ะ โกยผมขึ้นเซ็ตผมได้ง่ายขึ้นเองนะคะ จริงๆอันนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้เป็นหวีปกติก็ได้นะคะ ทุกคนผมยาวก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับร้านทำผมส่วนใหญ่ถ้าเราเคยไปแบบว่ากล้าวผมทำผมอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะใช้หวีที่เป็นซี่เล็กๆแบบนี้ค่ะ ที่เป็นซี่ถี่ๆแบบนี้เนี่ยในการเก็บผมเก็บลูกผมนะคะ คือเป็นการเอาไว้เซ็ตผมพวกงานเนี้ยบต่างๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะหวีแบบนี้นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นลักษณะของหวีที่มีปลายแหลมแบบนี้นะคะ ก็จะสังเกตว่าหวีลักษณะแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราไปตัดผมที่ร้านนะคะ ช่างเนี่ยเขาก็จะใช้หวีแบบนี้ในการที่จะแบบแบ่งผมนะคะ แบบสมมติว่าเราต้องการที่จะแบ่งผมให้มันแบบตรงหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะในการในการที่จะแสกผมก่อนที่จะตัดผมอะไรอย่างนี้นะคะเขาจะใช้ตัวด้านที่เป็นด้านแหลมของแปรงเนี่ยในการแหวกผมแบ่งผมออกนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าตัวซี่แปรงนะคะ มันมีความถี่กว่านี้นะคะ สมมติว่ามันเป็นการแบบเป็นหวีที่ซี่ถี่แบบนี้นะคะ ก็คือ เอาไว้เซ็ตผมเกล้าผมเก็บงานผมให้เนียบมากขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างในคลิปที่ส้มสอนตัดผมนะคะ ส้มก็ใช้หวีแบบนี้เหมือนกันนะคะ ลองเข้าไปดูได้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหวีแปรงซี่ห่างนั่นเองนะคะ ก็สังเกตได้เลยว่ามันซี่แต่ละซี่อะค่ะมันมีความห่างกันมากจริงๆนะคะ ซึ่งข้อดีของหวีแบบนี้นะคะ เอาไว้สางผมนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะใช้กับผมเปียกก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราอยากจะลงครีมบำรุงผมทรีทเมนต์ผม แล้วก็จะให้มันแบบซึมเข้าสู่เส้นผมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราสามารถใช้หวีที่เป็นแปรงซี่ห่างแบบนี้ค่ะ ในการหวีผมลงมาเพื่อให้ตัวทรีทเมนต์เนี่ยมันซึมเข้าสู่เส้นผมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ซี่แปรงของเขาถ้าสังเกตนะคะ มันจะมีช่องโหว่นะคะ ซึ่งเวลาที่เราใช้กับการไดร์ผมนะคะ ตัวลมนะคะจากไดร์เป่าผมเนี่ยมันจะลงไปตามช่องพวกนี้ ซึ่งทำให้ลมมันผ่านเส้นผม แล้วก็ทำให้ผมอะค่ะมันแห้งไวขึ้นระหว่างที่เราไดร์ผมนั่นเองนะคะ แล้วก็หวีแบบนี้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะช่วยนวดหนังศีรษะของเราด้วยนะคะทำให้แบบว่ามีการไหลเวียนเลือดดีขึ้น แล้วก็ช่วยกระตุ้นการเกิดเส้นผมใหม่นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะหวีแบบนี้นะคะ จะอาจจะไม่ค่อยเห็นกันสักเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะทำจากทองแดงนะคะ ตัวซี่ของตัวแปรงนั่นเองนะคะ ซึ่งข้อดีของตัวนี้นะคะก็คือมันจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อราที่อยู่บนหนังศีรษะได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วยนวดหนังศีรษะด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ลดการเกิดไฟฟ้าสถิต ไม่ให้ผมอะค่ะมันชี้ฟูได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่หวีตัวนี้ค่ะ ส้มจะเอาไว้สางผมนะคะ แล้วก็เอาไว้หวีผมเป็นปกติประจำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าส้มรู้สึกว่ามันทำให้แบบเหมือนเราได้ผ่อนคลายหนังศีรษะด้วยค่ะ ตอนนี้นวดหัวค่อนข้างดีมากๆเลย ถัดมานะคะจะเป็นหวีแปรงกลมแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบห้ามิลลิเมตร นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ตัวแปรงเนี่ยจะมีหลากหลายขนาดเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ ถ้าเป็นขนาด ยี่สิบห้ามิลลิเมตร แบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ผมสั้นนะคะ ผมดัดมานั่นเองนะคะ เพื่อต้องการที่จะเวลาที่เราใช้คู่กับไดร์เป่าผมอะค่ะ มาช่วยยกโคนเพิ่ม volume แล้วก็ตัวนี้นะคะยังสามารถใช้กับผมตรงเพื่อเป็นการม้วน volume ให้ปลายมันงุ้มเข้าก็ได้เหมือนกันนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นแปรงลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีความใหญ่กว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะขนาด ห้าสิบสามมิลลิเมตร นั่นเองค่ะ ก็จะเหมาะกับคนที่ผมหนานะคะ ผมยาวนะคะ อย่างส้มเองผมยาวก็ใช้หวีประมาณนี้ในการที่จะไดร์ผมแล้วก็ช่วยยืดให้ผมที่หยักศกนะคะ หรือผมหยิกเนี่ยมันมีการคลายตัวได้ดียิ่งขึ้น ถ้าสังเกตนะคะ เวลาที่เราไปร้านทำผมนะคะ ถ้าแบบผมเราหยักศกหรือผมหยิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาใช้ตัวเนี้ย เพื่อเป็นการยืดให้ผมมันคลายตัว ให้มันผมมันเหยียดตรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็มันทำให้ผมเราอะค่ะมันมีความเงามากยิ่งขึ้นด้วย หวีแบบนี้นะคะจะไม่เหมาะกับการมาสางผมอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่มันจะมีหวีแปรงขนสั้นๆน่ะถี่ๆเลยค่ะ ซึ่งถ้าผมเราไม่แข็งแรงมากพอค่ะ การเอามาสางผมแบบนี้มันจะเป็นการดึงให้เส้นผมมันหลุดได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็แนะนำว่าควรเลือกใช้หวีที่มันตอบโจทย์มากกว่านี้นะคะ อย่างเช่นหวีแบบควรจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในการที่เอาไว้สางผม เอาไว้สางผมในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะทุกคนและนั่นนะคะก็คือเคล็ดลับในการเลือกแปรงเลือกหวีนะคะ ให้เหมาะกับสภาพการใช้งานแล้วก็เหมาะกับสภาพเส้นผมด้วยนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ส้มด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของส้มมันเองค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย